ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงที่มาของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือที่เราเรียกว่าสจกันนะครับว่า ในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จังหวัดละกี่คนเนี่ยเขาคิดคำนวณอย่างไรเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเราคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับก็มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนเท่าใดนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนราษฎรของจังหวัดนั้นนะครับโดยกำหนดไว้ดังนี้ จำนวนราษฎรไม่เกิน ห้าแสน คนนะครับถ้าจังหวัดใดมีไม่เกิน ห้าแสน คนเนี่ยก็จะมีจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ ยี่สิบสี่ คนนะครับแต่ถ้าเกิน ห้าแสน คนแต่ไม่ถึง หนึ่ง ล้านคนจะมีได้ สามสิบ คนนะครับเกิน หนึ่ง ล้านคนแต่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านคนมีได้ สามสิบหก คนเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านคนแต่ไม่เกิน สอง ล้านคนมีได้ สี่สิบสอง คนเกิน สอง ล้านคนขึ้นไปมีได้ สี่สิบแปด คนนะครับ และนี่ก็คือจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งเขาคำนวณมาจากจำนวนประชากรในอัตราส่วนดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ